วันนี้เราอยู่กับเจ้า 110i คันนี้ครับ แล้วก็ 125i ตัวใหม่ล่าสุด เฮ้ยรอบที่แล้วกูโดนมึงแดกไปใช่ไหม คันนี้คือ 110i กล่องเปิดอย่างเดียวนอกนั้นเดิมหมด วันนี้กูไปอัปเกรดรถกูมาแล้วเว้ย วันนี้เราจะมาจับคิวสตาร์ให้ดูด้วยว่ามันวิ่งเท่าไหร่นะครับผม วันนั้นวิ่งเท่าไหร่ไม่รู้ แต่วันนี้จะวิ่งดีกว่าเดิมหรือเปล่า เป็นกล่องเปิดจูน by สจนะครับผม นั่งขี่ก็ต้องมีครับ ประมาณ 110 110 ต้องมีครับ แบบไม่ต้องหมอบ ไป โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้พบผมแล้ว Infinitybank หรือว่าสจนวันนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า 110i คันนี้ครับนี่ เห็นเปล่า 110i คันที่มันห้าวๆอ่ะแล้วก็ 125i ตัวใหม่ล่าสุดเฮ้ยรอบที่แล้วกูโดนมึงแดกไปใช่ไหมคันนี้คือ 110i กล่องเปิดอย่างเดียวนอกนั้นเดิมหมดนะครับท่อเดิมอะไรเดิมหมดนะครับมีแค่กล่องเปิดอย่างเดียวอยู่ใต้เบาะวันนี้กูไปอัปเกรดรถกูมาแล้วเว้ย กูไปลองเป็น 125i ใส่กล่องหนึ่งใบบ้างแล้วอ่ะ นี่เดี๋ยวจะพามาดูนี่ครับถ้ามองเข้าไปจะเห็นเป็นกล่องนะครับเป็นอันนี้เป็นปลั๊กเขาเรียกว่าปลั๊กแปลง S5 เป็น S4 แล้วก็ใส่กล่อง S4 เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะมาจับคิวสตาร์ให้ดูด้วยว่ามันวิ่งเท่าไหร่นะครับผมไม่รู้ว่าคิวสตาร์มันจะแม่นยำขนาดไหนนะครับนี่เราจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราจะขี่ไปให้ดูก่อนว่ามันวิ่งเท่าไหร่อะไรยังไงจริงหรือเปล่านะครับเฮ้ยวันนี้กูขอแก้มือเลยป่ะ110มัน125มันจะโดน110ได้ไงวะไอ้เหี้ยถ้ากล่องเท่ากันซีซีเยอะกว่าถ้ายังโดนอีกกูก็ซื้อ110แล้วมาขอลองหน่อยว่ะวันเนี้ย เย็ดเย็ดไม่ค่อยตึงคนดูไปครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยก่อนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก็ อันนี้เป็นรถเดิมๆที่เขาบอกว่าประหยัดน้ำมัน <coughs> เฮ้ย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 เฮียยกล้อว่ะ วันนั้นนะครับที่เราขี่ไปคือน้ำมัน2ขีดเห็นปะก็ยังอยู่2ขีดยังไม่ได้ขี่ไปไหน <laughs> เพิ่มไป3ขีดนะครับรถมันประหยัดน้ำมันจริงๆนะครับแล้วก็คิวตาของเราเห็นไหมครับมันก็จะมีความเร็วขึ้นให้เห็นเลยนะพี่ขออนุญาตคือพี่ไม่ได้เอาที่เกาะตรงนี้มานะพี่ขออนุญาต ขี่รถมือเดียวแล้วกันนะครับก็ให้น้องดูอย่างนี้แล้วกันนะครับก็2มือแหละแต่ให้ดูอย่างนี้แล้วกัน นะครับเข็มไมล์ถ้าวิ่งอยู่60นะครับคิวตาจะวิ่งอยู่ประมาณสัก55นะครับตามที่เห็นเลยนะครับเฮ้ยกูเปิดไฟสูงสัตว์ นะครับเห็นไหมครับ ถ้า60จะวิ่งอยู่55ตามที่เห็นเลยนะครับก็โดยประมาณแล้ว 5G ล้อเดิมสเตอร์เดิมทุกอย่างนะครับผม 5G ห่างกันนะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่าวันนั้นวิ่งเท่าไหร่ไม่รู้แต่วันนี้จะวิ่งดีกว่าเดิมหรือเปล่าเป็นกล่องเปิดจูน by สจนะครับผมปั่น dyno ของเดิมอยู่ที่ประมาณ9ม้ามั้งตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ10กว่าม้านะครับผมประมาณ10ม้าต้นๆนะครับ11ม้าประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปลองดูว่าไอ้รถเดิมๆ11ม้าเนี่ยมันจะวิ่งขนาดไหนนะครับเราลอง test ไปมัน9ม้าจริงๆนะ ดูตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะขี่80ให้ดูนะครับ80นะ80 80 80อยู่ที่74 75เหมือนเดิมนะ นั่นแหละประมาณนั้นแหละเดี๋ยวพี่ขออนุญาตใส่กระเป๋ากางเกงไว้เลยละกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับจะใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย ขออนุญาตใส่กระเป๋ากางเกงไว้ก่อนโอ้โหเฮียมันอันใหญ่จริงๆครับคนดูนะไอคิวตารุ่นใหม่เนี่ยนะเดี๋ยววันนี้ขอแก้ไก่วิทย์ซะหน่อยไหวเฮีย ได้ข่าวว่ามันห้าวเป้งเลยว่ะพี่ก็หมั่นไส้แม่งเหมือนกันนะนั่นๆอยู่ข้างหลังเห็นว่าเห็นมันว่า นะเดี๋ยวมึงเจอกูเนี่ยเฮียมิดกูมาแก้มือมึงละกูเพิ่มแรงม้ามาละนะครับก็ขออนุญาตปิดหมวกอาจจะเสียงอาจจะดังหรือว่าจะเบาเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ <laughs> วันนี้น้องสาว <laughs> เอากับพี่เป้าน้อง <laughs> ขับรถเล่นกันตาม step นะครับก็หลายๆคนคงคิดถึง feel ขับรถของพี่นะไปดูรถคงรถแข่งแล้วเบื่อกันเนาะไอ้เหี้ยไม่ต้องลงแม่งแล้วคลิปรถคงรถแข่งก็ทำไปให้เป็นสนุกสนานนี่110 i นี่เอาละโอ้โหนี่มันทรงแข่งนี่หว่ามึงเอาสั้นๆกับกูก่อนเลยมาละน้องเอาสั้นๆกับกูก่อนมาละฮะไอ้เวส มึงพร้อมจั่วกูเปล่ากูบอกเลยสั้นๆนี่กูชอบเลย โอ้ยเฮียมึงรีบบอกอ่ะ โอ้ยวิทย์มันรีบบอกเกินอ่ะคนดู ไอ้เฮียพี่ยังไม่บอกเลยดูดิดูมันไปเอากูนั่งขี่นะเอาดิกูนั่งขี่โอ้โหวิทย์มันแดกกู เฮ้ยเดี๋ยวมึงใจเย็น <laughs> คนดูดูมันดิไอ้เฮียมันไม่ยอมให้กูนี่เลยรถมึงล้อโลด้วยเว้ยเฮีย เฮ้ยกูขอใหม่กูขอใหม่กูยังไม่ได้ตั้งหลักเลย น้อง กูยังไม่ตั้งหลักเลยเอ้ยไปทางใหม่บ้างตรงไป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 เออกูขอกับมึงใหม่หน่อยไอ้เฮียเมื่อกี้พี่ไม่ได้บิดคันเร่งนะครับพี่บอกตรงนะพี่ไม่ได้อ้างด้วยเรื่องจริง <laughs> มาเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เลี้ยวซ้ายข้างหน้าลงสะพานมึงเจอกูแค่นั้นแหละเดี๋ยววันนี้จะวิ่งกี่จีเดี๋ยวไปดูกันละแค่นั้นรถเดิมๆนะครับนี่นั่งขี่ก็ต้องมีครับประมาณ110 110ต้องมีครับ110 120ต้องมีนั่งขี่แบบไม่ต้องหมอบอันนี้พี่บอกเลยเผลอๆ120ด้วยถ้าแช่ยาวจริงนะโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาต warm run เครื่องหน่อย warm run เครื่องหน่อย ตอนนี้ย่านรอบเราใช้อยู่ประมาณ 9,800 นะ นี่เป็นไงเสียง โอ้ เสียงรถมัน เฮ้ย เฮ้ย warm warm เนี่ย warm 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 กู warm กู warm ไอ้สัตว์เฮ้ยเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน ดูก่อนว่ารถเยอะเปล่าเดี๋ยวเราจะขาไปแล้วก็ขากลับนะคนดูนะ ไอ้วิทย์มันโดนพี่หลับพี่บอกเลยรอบเนี้ยจริงพี่ดูจากรถละ ไม่น่ารอดโอ้โหข้างหน้ารถเยอะจังวะ มันรถมันเยอะจังวะ เออเราวนไปทางนู้นไหม เออกูว่าวนดีกว่าวะ โอ้ยเยอะรถเยอะไปว่ะทางนู้นเนี่ยเอาดูเดี๋ยวย้ายฝั่งเลยว่ะคนดูโอ้โหทางนี้รถโคตรเยอะเลย เดี๋ยวดิดูดิ โอ้เกียร์สองก็80กว่านะบอกเลยนะรอบเนี้ยแต่พี่บอกเลยเกียร์สองรอบนี้น่าจะมี90ถ้าลากกันดีๆนะเดี๋ยวพี่ลองให้ดูพี่ลองให้ดู สำหรับใครที่ชอบขี่รถเดิมท่อเงียบกล่องใบเดียว เกียร์หนึ่ง เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ย90ไปเฮีย เป็นไงรอบนี้ท้ายแรงกว่าน้องจริง นี่มานี่คือพี่บอกเลยว่าพี่แค้นฝังหุ่นมากนะเพราะมันแดกพี่แบบว่าแดกแล้วตบตูดใส่พี่วันนั้นนะเฮีย <laughs> มันกวนตีนพี่อ่ะมันแดกแล้วมันตบตูดใส่พี่ด้วยพี่เคืองแค้นเคืองโกรธมันแต่วันนี้ขอแก้กับมันหน่อยนะครับสำหรับน้องๆที่ถามหาโอ๊ตนะเดี๋ยวพี่พาไปดูบ้านพี่โอ๊ตนะแล้วก็ร้านซ่อมพี่โอ๊ตที่ย้ายไปอยู่ใหม่ที่เมืองพลนะใครที่อยากทำรถหรือว่าซ่อมแซมอะไรก็ไปหามันได้นะมันนั่นแหละแล้วก็ใครอยากทำเครื่องก็เข้าไปหามันได้นะมันรับทำนะรู้สึกว่าน่าจะรับทำนะครับแต่ว่าใครที่จะมาหาพี่พี่ไม่ได้รับทำรถแล้วนะครับผม <coughs> ขออภัยด้วยทำแต่รถทริปตัวเองแล้วก็รถแข่งรถอะไรให้ลุงเอ็กซ์นะครับผม ตอนนี้ก็ขอปีนี้ขอขี่รถเล่นดีกว่าไหมเฮียปีที่แล้วแม่งเครียดทั้งปีละอันนี้กูพูดตรงๆไปไหนกับเพื่อนก็ไม่ค่อยได้ไปขี่รถแม่งก็แบบว่าโอ้โหขิงกันชิบหายเลยแบบมันตึงเกินอ่ะมันตึงเกินอ่ะ ผมว่าตึงเกินมันจะเครียดนะแล้วมันก็จะทำให้แบบเพื่อนเพื่อนเงี้ยเป็นศัตรูกันไม่ดีหรอกนะคนดูนะ เดี๋ยวดูก่อน มาดิเวทมึงโดนกู มึงเจอกูแน่ เนี่ยลงเนินนะทางกูเลยลงเนินอะ ไปแล้วจ้า โอ้ยวิทย์แดกกูไอ้เหี้ยแดกกูหลับเลยสัตว์ ไอ้วิทย์มึงโดนกูมึงต้องโดนกูแล้วแหละ โอ้โหเหี้ยรถท้ายไม่เดิน คนดูรถท้ายไม่เดิน <laughs> โดนไหวเหี้ย โดนมันได้ไงวะเฮ้ยกล่องเปิดสู้110i ไม่ได้วะเนี่ยไอ้เหี้ยงงเลย เฮ้ยกูขอแก้มือใหม่กับมึงว่ะ กูขอแก้มือใหม่ว่ะ อันไหน ไป ไปไปวิทย์มึงโดนกูกูต้องดูดลมมาก่อนดูดลมมาก่อนเขาดูรถมันจั่วไวเขาดู ไปเว้ยขอยาวๆขอยาวๆขอยาวๆขอยาวกูดูดลมมาก่อนดูดลมมาก่อน โอ้โหเหี้ยรถขึ้นไม่ทันว่ะคนดูเฮ้ยเหมือนจะทันว่ะคนดู เหมือนจะทันว่ะ หน้าไม้125แล้ว125แล้ว โอ้โหไม่ทันว่ะคนดูไอ้เหี้ยเออไม่ไหวว่ะคนดู ต้องยอมมันว่ะดูมันไปยาวเลยคนดูครับสรุปแล้วนะครับผมบอกเลยว่า ยังสู้110ไม่ได้ว่ะคนดูไอ้เหี้ยในความรู้สึกนะ แต่ผมใส่หมวกนะแต่ถามว่าประหยัดไหมประหยัดจริงอ่ะดูประหยัดจริงอ่ะ ประหยัดจริง โดนว่ะ โดนว่ะไอ้เหี้ย <coughs> ใส่จริง โดนว่ะทำไมโดนวะท้ายมันไม่ค่อยเดินอ่ะ ใส่กล่องแล้วท้ายหยุดเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยจริงๆกูอ่อยให้มึงอ่ะกูกลัวมึงร้องไห้ไง เอาเรื่องจริงกูไม่ได้บิดเลยคันเร่งอ่ะ ยูเทิร์นดิสัตว์ยูเทิร์นดิ <coughs> เฮ้ยมันเป็นไรวะคนดู รถไม่ไปว่ะคนดูฮ่าพี่ละเซ็ง ดูดิดูดิดูดิ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับขี่สนุกสนานกันไปนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับอันนี้คือเป็นการทดลองให้ดูนะที่ทดลองให้ดูก็คือรถตอนนี้มันประมาณ11ม้าแต่รถไอวิทมันกูเกือบ12ม้านะครับมันก็จะต่างกันนิดนึงนะครับผม ไปเว้ย ไปเว้ยไปเว้ย กูต้องไปให้ได้ กูต้องแดกมึงให้ได้เวท เฮ้ยแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วจีแล้ว จีแล้วเว้ย จีแล้วเว้ย รถมันวิ่งเท่ากันว่ะคนดู แต่มันเต็มไวกว่าว่ะคนดู รถวิ่งเท่ากันว่ะ เจ๊ง โอ้โห สันหมา หน้าไมล์ประมาณเกือบ130นะครับเดี๋ยวพามาดู GPS กันหน่อยว่าวิ่งเท่าไหร่นะครับ ว่ามันจะหนีเดิมไปหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวพาดูนะครับ แป๊บหนึ่งเลื่อนก่อนเลื่อนก่อน116 <laughs> น้อยกว่าเดิมอีก <laughs> เฮ้ยฝาไม่เปิดไอ้สัตว์ GPS ได้116ใส่กล่องแล้วรถช้ากว่าเดิม เออไอ้เหี้ย
โดนเยอะกว่าเดิมนะ
ใช่ปะ เยอะกว่าเดิมปะเหมือนใส่กล่องแล้วท้ายไม่แรงเลยวะ กล่องหลับปะวะ หรือว่าไอ้ปลั๊กนี่มีปัญหาปะวะแต่ม้ามันก็น้อยกว่ารถมึงแล้วนะ
อ้างอีกแล้ว
ไม่ได้อ้างก็พูดจริงก็ตามความเป็นจริงครับคุณดู ใส่กล่องแล้วเหมือนวันนั้นวิ่ง120ป่ะ
116ผมจำมา116
เท่ากันเหรอ อ้าววิ่งเท่ากันเหรอ <coughs> ก็คือใส่กล่องกับใส่กล่องก็เหมือนเดิม แต่มันขึ้นแรงกว่าใช่ป่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยถ้าเป็น5ไวสัตว์
ครับผมบอกแล้ว
ใช่เหรอโอเคครับมาดูก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยก็ ยังโดนไอ้วิทย์แดกหลับเหมือนเดิม แต่เมื่อวานไป test มึงโดนกูอ่ะอันนี้ใส่หมวกไงมันหนัก 10G มีให้เห็นเลยนะ เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยเครื่องไหวสัตว์ไปแล้วเขาดูดิครับ
พี่ขับรถแว้นแว้นว่ะขี่ไปทุกสนามจนพวกพี่ต้องคว้าแชมป์อ่ะหกหกถ้าคนไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่ลองมาหมดแล้วจะคนเก่งหรือคนใบคนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาม่าตอนที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการที่รู้ว่าพี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวีดวัดเสร็จแล้วพี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังบทชี้ชัดไอ้คนที่ท้าพี่ลองเสร็จแล้วมันดังอีอาร์ตว่ะอ๋อ พี่ออกตัวมันโคตรเท่